วินาทีที่คุณเห็นเงาดำนี้ ความเชื่อเรื่องสุนัขเห็นผีจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนตีสาม ผมเปิดแอปกล้องวงจรปิดดูอาการคุณยายที่ป่วยหนักนอนติดเตียง ข้างๆ มีเจ้าโชค หมาพันทางลายเสือที่ปกติเอาแต่นอนขี้เศร้าเฝ้าอยู่ จู่ๆ บรรยากาศในจอก็เปลี่ยนไป เจ้าโชคลุกพรวดขึ้นมายืนจ้องไปยังความว่างเปล่าที่หัวเตียง ขนของมันพองฟูพร้อมเสียงขู่คำรามต่ำๆ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่แล้วผมต้องขนลุกซู่ เมื่อโหมด Night Vision จับภาพกลุ่มควันสีดำ ค่อยๆ ก่อตัวเป็นรูปร่างคล้ายมนุษย์ เงานั้นค่อยๆ เอื้อมมือยาวผิดปกติลงไปหาคุณยายที่หลับลึก วินาทีเป็นตายเท่ากัน เจ้าโชคไม่ลังเล มันกระโจนตัวลอยเข้าใส่ความมืดนั้น และงับเข้าเต็มแรงอย่างบ้าคลั่ง ภาพในกล้องสั่นไหวขณะที่เงาดำปริศนาถูกกระชากจนแตกสลายกลายเป็นควัน แล้วจางหายไปในอากาศ พอเช้าวันต่อมาปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น คุณยายลุกขึ้นมานั่งกินข้าวได้หน้าตาเฉย ราวกับไม่เคยป่วยหนัก ส่วนฮีโร่อย่างเจ้าโชคก็นอนกระดิกหางสบายใจเฉิบ ชาวเน็ตดูคลิปแล้วฟันธงว่า นี่คือการกัดยมทูตเพื่อยื้อชีวิตเจ้านาย สุนัขที่บ้านคุณเคยเห่าใส่อากาศว่างเปล่า เพื่อปกป้องใครแบบนี้ไหม คอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ